โครงการลานธรรมลานวิถีไทยคริสตจักรร่มเกล้าแพร่ โดยมีท่านสาธุคุณยุทธนามาใกล้ศิษยาภิบาลเจ้าอธิการคริสตจักรร่มเกล้าแพร่ร่วมกับผู้นำคณะผู้ปกครองคริสตจักรเป็นผู้นำในโครงการ
จากวันวานที่ผ่านมา จดและจำในพระคุณ ที่พระอง
กิจกรรมของโครงการนี้
ค์ทรงเมตตา ให้เราได้มีบ้านนี้ร่วมกันให้เราดูแลซึ่งกันและกัน
ได้แก่ โครงการศึกษาธรรมวันอาทิตย์
รวมใจเป็นน้ำเป็นหนึ่งเดียวกัน อยู่ที่ไหนไม่อุ่นใจ เท่าอยู่ในพระองค์
โครงการศึกษาธรรมในบ้าน
ผู้ทรงนำพาพวกเรา หากมีใครที่สิ้นหวังและหากมีใครที่หลงทางให้เขามาพักในบ้านพระองค์ แม้
วันน้อมถวายอาลัยสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่
เวลา ได้ล่วงเลยมา ความรักพระองค์ ที่มีให้เรามันคงไม่เคยเปลี่ยนแปล
ยี่สิบหกตุลาปีสองพันสิบเจ็ดณ คริสตจักรร่มเกล้าแพร่
ง จากนี้สัญญาว่าจะรับใช้
โครงการเฉลิมฉลองคริสต์มาสปี
จะให้พระองค์ทั้งกายและใจ
สองพันสิบเก้า
สุดตัวสุดใจกำลังที่มี บ้านนี้พระองค์ประทานให้ไว้ เราจะรักษาดังดวงใจ ให้สมกับที่พระองค์รักเรา ทุกคน
โครงการช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤต
เมื่อได้รู้น้ำพระทัย
โรคระบาด โควิด สิบเก้า
จะจดจำในพระคำ จะเดินในทางพระองค์ หากหนึ่งคนเป็นดังแสงเราจะร่วมส่องสว่างให้งดงามประกาศความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ แม้เวลา ได้ล่วงเลยมา
โครงการฟื้นฟูผู้ต้องขังในเรือนจำสถานพินิจเด็กและเยาวชนร่วมกับคริสตจักรต่างๆในสมาพันธ์คริสตชนจังหวัดแพร่
ความรักพระองค์ ที่มีให้เรามันคงไม่เคยเปลี่ยนแปล ง จากนี้สัญญา ว่าจะรับใช้ จะให้พระองค์ทั้งกายและใจ สุดตัวสุดใจกำลังที่มี บ้านนี้
หนึ่ง เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้ต้องขังกลับใจใหม่
พระองค์ประทานให้ไว้ เราจะรักษาดังดวงใจ ให้สมกับที่พระองค์รักเรา ทุกคน
สอง เพื่อมุ่งเน้นอบรมเสริมสร้างเปลี่ยนแปลงนิสัย ความคิดจิตใจของผู้ต้องขังตามหลักคำสอนขององค์พระเยซูคริสต์ สาม เพื่อมุ่งเน้นส่งเสริมให้ผู้ต้องขังเป็นคนดี กลับคืนสู่สังคมหลังพ้นโทษ โดยให้ร่วมจัดตั้งกลุ่มดูแลกันและกัน โดยใช้ชื่อว่ากลุ่มชุมชนแห่งรัก สี่ เพื่อมุ่งเน้นติดตามดูแลกลุ่มชุมชนแห่งรัก หรือผู้พ้นโทษอย่างใกล้ชิด เพื่อไม่ให้เขากลับไปกระทำผิด หรือกลับสู่วงจรเดิมๆอีก และเพื่อส่งคนดีกลับสู่สังคมอย่างแท้จริง ห้า ส่งเสริมให้กลุ่มชุมชนแห่งรัก มีอาชีพ มีรายได้เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวอย่างมีความสุข
สุดจิตสุดใจกำลังที่มี บ้านนี้พระองค์ประทาน
หก จุดมุ่งเน้นสำคัญที่สุดของศาสนสถานคริสตจักรร่มเกล้าแพร่ เพื่อสอนฝึกอบรม เป็นแบบอย่างหนุนใจ ให้ความรู้กับผู้ต้องขังในเรือนจำต่อไป สุดท้ายนี้เมื่อเราเห็นคนหนึ่งคนใด หรือเพียงคนคนเดียวที่กลับตัวกลับใจเป็นคนดี ได้กลับสู่ครอบครัว สู่สังคม ก็เป็นโล่รางวัลที่คริสตจักรร่มเกล้าแพร่ เราภาคภูมิใจแล้ว ขอพลังความรักและการช่วยเหลือจากองค์พระเยซูคริสต์โปรดสถิตอยู่และเป็นพระพร กับเราทั้งหลายตลอดไป อาเมน